โอเคนะครับโอเค ทบทวนนิดนึงแล้ว บทบาทผู้กำกับลูกเสือและหน้าที่ความรับผิดชอบในฐานะที่เรา จะไปสอนผู้กำกับลูกเสือหรือไปอบรมผู้กำกับลูกเสือเราจะต้องเข้าใจบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบของเขานะครับได้ไปย้ำเตือนไปพูดคุยไป เสนอแนวคิดให้เขามีความรับผิดชอบมี ได้ทราบถึงบทบาทหน้าที่และความรับผิดชอบของเขาเองในฐานะที่เขาจะไปทำงานกับเด็กนะครับไปทำเป็นผู้ที่ดูแลเด็กนะครับ ดูแลเด็ก ก็บทบาทต่องานลูกเสือก็มีทั้งงานวิชาการด้วยงานปกครองด้วย งาน กิจกรรมอื่นๆที่เอามาสนองต่อกิจกรรมของลูกเสือนะครับ บทบาทต่อกลุ่มคำว่ากลุ่มในที่นี้หมายถึงกองลูกเสือในฐานะที่เราจะไปทำหน้าที่กำกับดูแลกองเนี่ย ก็จะมีกลุ่มบุคคลกลุ่มงานกลุ่มอะไรต่างๆกลุ่มลูกเสือ ภาระงานของกลุ่มบางโรงเรียนเนี่ยก็จะมีหลายกองเพื่อมีการประสานงานระหว่างกองลูกเสือด้วยนะครับ แล้วก็ ถ้าหากกลุ่มใหญ่ ถ้ามีหลายกองก็จะมีการตั้งกลุ่มลูกเสือ เพราะฉะนั้นคนที่ทำหน้าที่เป็นผู้กำกับกลุ่มก็ต้องประสานงานกับกองต่างๆด้วยนะครับกองต่างๆด้วย อีกกองเป็นหนึ่งกลุ่มหนึ่ง จักยังมาจะถาม
สี่
สี่กองเป็นหนึ่งกลุ่ม สี่กองเป็นหนึ่ง กี่หมู่เป็นหนึ่งกอง
6 ถึง 8
2 ถึง
ถึง 6
6หมู่เป็นหนึ่งกอง ในหนึ่งหมู่มีกี่คน แยกตามประเภทสำรองมีเท่าไหร่ สำรอง4 ถึง 6 4 ถึง 6 คนอ่ะ six อ่ะ SIX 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 6 six หมู่ สำรองมี6 4 ถึง 6 คนเป็นหนึ่งหมู่2หมู่ถึง 6 หมู่เป็นหนึ่งกอง วันเต็มแพ็ค PACK แพ็คแพ็คหนึ่งมีกี่ขวด36 ขวดเนาะแพ็คหนึ่ง แพ็คโซดา36 ขวดสำรองก็เต็มแพ็คเลยคือ36 คน นะไม่ใช่ป.1 ถึงป.3 200 คนเหมือนอนุบาลวิสิตเนี่ย เด็กเยอะๆไม่ใช่ผู้กำกับคนเดียวไม่ใช่ผู้กำกับหนึ่งคนก็หนึ่งกองรับผิดชอบถูกไหมครับ ผมรับผิดชอบดังนั้นก็มีรองผู้กำกับ รองผู้กำกับ เดี๋ยวนี้ผู้กำกับก็คุณวุฒิขั้นความรู้เบื้องต้นก็สามารถเป็นผู้กำกับได้ เปลี่ยนระเบียบเมื่อไม่นานนี้เองนะครับ เพราะนั้นก็ไปเวลาจัดอัตรากำลังก็ต้องไปจัดให้ถูกต้องไม่ใช่ม.1 ถึงม.3 1,200 คนเดียวไม่ใช่นะครับ ไม่เก่งขนาดนั้น สามัญใหญ่เต็มกองเท่าไหร่ครับ เต็มทุกเท่าไหร่เต็มกองเท่าไหร่ครับสามัญใหญ่ หมู่หนึ่งมีเท่าไหร่ครับสามัญใหญ่
6 8 8
4 ถึง 8 คน
0 8
2 ถึง 6 หมู่เป็นหนึ่งกองเพราะฉะนั้นก็เต็มกองเท่าไหร่ครับ48เท่านั้นไม่ใช่ม.1 ถึงม.3,200 คนเดียวไม่ใช่นะกองไทยกองท่านในการรับผิดชอบนะผู้กำกับรับผิดชอบหนึ่งกองมีผู้กำกับ หนึ่งคน หนึ่งคนเหมือนกับที่โรงเรียนท่านมีผู้อำนวยการโรงเรียนหนึ่งท่าน นะครับ มีผู้อำนวยการโรงเรียนหนึ่งท่าน กองลูกเสือเช่นเดียวกัน
เดี๋ยวไปเฮ็ดให้มัน
สามัญ ท่านดูแลสามัญอยู่ หมู่หนึ่งมี6 ถึง 8 คน ก็2 ถึง 6 หมู่เป็นหนึ่งกอง เต็มกองเท่าไหร่ครับ
48เงิน
8 6เครื่องคิดเลขมา8 6 48 48 คนกองลูกเสือวิสามัญ ท่านที่ดูแลวิสามัญอยู่ครับฝ่าย อาชีวะ ผมไม่ใช่อาชีวะผมเทคนิค <laughs> กองหนึ่งมีเท่าไหร่ครับ ประมาณ10 ถึง 40 คน วิสามัญส่วนใหญ่เขาจะรวมกลุ่มกันไปเขาเรียกไปบริการรวมกลุ่ม10 ถึง 40 คนถ้าเวลาฝึกอบรมเขาก็จะอบรมเป็นระบบหมู่เขาก็จะจัดอัตรากำลังหมู่ของเขา4 ถึง 6 คนต่อหนึ่ง นะครับ แต่ใน กติกาของเขาบอกว่า10 ถึง 40 คนเพราะฉะนั้น10 คนก็สามารถตั้งกองลูกเสือวิสามัญได้ นะครับตั้งกองลูกเสือวิสามัญได้ เรียนปวชไม่ผ่านวิหนึ่งวิสองจบไหม จบไหมครับถ้าไปเรียนวิสามัญจบไหมครับ ไม่จบเพราะเป็นวิชาบังคับ ถามว่า ลูกเสือสามัญ ถ้าไม่เรียน ลูกเสือเอก ถ้าไม่เรียนลูกเสือเลยโรงเรียนนั้นจบไหม จบป.6 ครับ จบไหม ไม่จบ เพราะมันวิชาบังคับในหลักสูตรกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนลูกเสือใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นก็ผู้กำกับมีบทบาทมากในการวัดผลประเมินผลให้จบหลักสูตรด้วยนะครับเพราะนั้นก็มีภาระงานด้วยเพราะนั้นการทำกิจกรรมต่างๆก็ต้องอาศัยกลุ่มอาศัยคนผู้กำกับคนเดียวทำไม่ได้ทำไม่ได้ มันต้องมีสตาฟเสือเหมือนกับท่านผอฝึกมาอบรมอย่างเงี้ยก็มีสตาฟมากมาย สตาฟมากมายผมกลับเรียนแล้วมีผู้กรประจำหมู่ของท่าน ที่จะคอยดูแลกำกับ ให้กำลังใจ ไม่ใช่ผู้บังคับบัญชา นั่นคือเพื่อนเราและลูกเสือรุ่นพี่ที่คอยให้กำลังใจในการที่จะท่านเคยผ่านคอร์สอย่างนี้มาก็เหมือนกับไปอบรม ผู้บริหารก็มีพี่เลี้ยงถูกไหมครับมีพี่เลี้ยงเขาเคยเป็นผู้บริหารมาก่อนเคย ทำกิจกรรมอย่างนี้มาก่อนก็เอาเสือรุ่นพี่ลงมาให้คำแนะนำ ต่อบุคคล ผู้กำกับต้อง เรียนรู้ลูกเสือทุกคนในกองของตัวเองเข้าใจ ธรรมชาติของลูกเสือทุกคน เพราะฉะนั้นผู้กำกับจะต้องมีบทบาททั้งต่องานที่รับผิดชอบในเรื่องของวิชาการในเรื่องของการจัดอัตรากำลังในเรื่องของการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนลูกเสือที่เรียกว่าเราเรียกว่าการฝึกอบรมลูกเสือใช่ไหมครับ ฝึกอบรมลูกเสือแต่ละครั้ง ก็ต้องเป็นไปตาม step ของการฝึกอบรม มีกี่ขั้นเปิดประชุมกองมีกี่ขั้นครับ มีกี่ขั้นครับ
ห้าขั้น
ห้าขั้น 1 2 3 4 5 5 ขั้น
ชัก
หนึ่งคือ
ธง
เริ่มคือเปิดถูกไหมครับ
เริ่ม
เริ่ม ขั้นที่สองคือเล่
เล่น
นเกมไง ดั้งเดิมเลยคือเกมครับ หลังๆมาก็มีเพลงด้วย ดั้งเดิมจริงแล้วคือเกม คือเล่นการเล่นเริ่มเล่นสามคือเรี
เรียน
ยนตามธรรมชาติของ เนื้อหาในแต่ละวิชา
เล่า
นะครับถ้าเรียนทักษะอาจจะทำเป็นฐานเป็นอะไรต่างๆก็ไปถ้าเรียนประวัติก็อาจจะดูวิดีทัศน์อาจจะอะไรก็ว่าไปนะครับตามธรรมชาติของตัววิชาสี่คือ เล่าเรื่องสั้นที่เป็นประโยชน์ เล่าเรื่องสั้นที่เป็นประโยชน์ โดย ผู้กำกับโดยผู้กำกับนะโดยผู้กำกับและห้าคือเลิกคือปิดประชุมกองนั่นเองนะครับเริ่มเล่า เริ่มเล่นเรียนเล่าเลิกหาขั้น นี่คือบทบาทในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนของผู้กำกับ ผู้กำกับจะต้องเป็นคนเปิดประชุมกองเองนะครับ เหมือนกับท่านผอ.ฝึกเราอะตอนเช้านั่นคือหน้าที่ท่านไปทำงานหน้าที่ผอ.ฝึกท่านก็ต้อง ปราศัยหน้าเสาธงทุกวันนะครับ นั่นคือภาระงานครับ อย่างเมื่อเช้านี้กลุ่ม3ทดลองไปแล้วเมื่อเช้าครับได้ดีมากเลยครับ ทักทายทบทวนเรื่องเดิม เพิ่มเติมเรื่องใหม่ใส่คติธรรมจบเลยเอาแค่นั้นนะ อย่าเฟื่อยมากเฟื่อยมากเพราะตรงนั้นมันมีเวลาครับ ทักทายทบทวนเรื่องเดิมเพิ่มเติมเรื่องใหม่ใส่คติธรรม จบนะ ประมาณนี้ประมาณ ทบทวนเรื่องพัฒนาแบบประการหน่อย พัฒนาเรื่องของร่างกาย เราคุยกันมาแล้วนะครับในสาระสำคัญของการเสือพัฒนาแบบประการ ผู้กำกับจะต้อง พัฒนาเด็กให้ครบทั้ง8ประการนี้หนึ่งพัฒนาทางกาย ท่าน แปลสาระสำคัญไปแล้ว ทางกายทำอะไรบ้างนะครับทางสติปัญญาทำอะไรบ้าง ท่านแปลแล้วเมื่อวานนี้นะครับ การสร้างค่านิยมสำคัญมาก การสร้างเจตคติโดยเฉพาะ ท่านที่จะไปทำหน้าที่เป็นวิทยากรให้การอบรม PTC นี่คือ หลักสูตร ที่ผู้บริหารบังคับมานะครับครูบางคนนะครับ บังคับมา บางทีมารายงานตัวแล้วเครื่องรถยังไม่ดับเลยที่เล่าให้ฟังเมื่อวานนี้ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนที่จะไปทำหน้าที่ดูแลคอร์ส PTC ต้องละเอียดอ่อนมาก ไม่ถูกใจก็หอบสาดกลับบ้านไปเลยนะครับ ไม่เอาละเพราะฉะนั้นต้อง สร้างเจตคติทำยังไงเขาจะอยู่กับเราได้ครบ3 วัน เดี๋ยวนี้พ่วงขั้นความรู้ทั่วไปเข้าไปอีก1 วันก็เป็น4 วัน สำคัญมาก เพราะผู้กำกับเช่นเดียวกัน ทำยังไงเด็ก ถึงจะ มีจิตใจ บริการ มีความเป็น พลเมือง มีความรับผิดชอบตามวัยของเขานะครับตามวัยของเขา ผู้กำกับต้องโอเคเลยนะครับ ต่อ พัฒนาทางด้านสัมพันธภาพระหว่างบุคคล ทีมสำคัญมากลูกเสือระบบหมู่ขับเคลื่อนใช้ระบบหมู่ขับเคลื่อน เวลา จะทำกิจกรรมใดๆก็ตามจะต้องผ่านในหมู่ซึ่งเป็นผู้บังคับบัญชาของหมู่เขามีการประชุมคณะกรรมการกอง สำรองประชุมไหมครับประชุมในหมู่ไหมสำรอง ใครเคยทำสำรอง
ไม่มีนะ
สามัญทำไหมครับ สามัญเรียกว่าการประชุมในหมู่ สามัญรุ่นใหญ่เรียกว่าการประชุม
ใน
คณะกรรมการ กองลูกเสือ วิสามัญคือการประชุมคณะกรรมการดำเนินงานของกองลูกเสือว่าชื่อแตกต่างกันไปแต่ว่า คือการประชุมในหมู่นั่นเองนะครับ เราคุยกันแล้วนะครับ พัฒนาแผนประการของผู้กำกับที่จะต้องพูดคุยกับลูกหลานเราให้เข้าใจในฐานะที่ท่านจะไปทำหน้าที่เป็นวิทยากรให้การอบรมท่านเอาเบื้องต้นเนี่ยเป็นผู้ในการฝึกในเมื่อท่านมีคุณสมบัติเนี่ยท่านจะต้องเข้าใจในเรื่องของการพัฒนาแปดประการเพื่อที่จะไปต่อยอดไปเติมให้กับคุณครูลูกเสือของเราที่มาอบรมกับเรานะครับว่าเขาต้องทำยังไงบ้างในการพัฒนาแปดประการของลูกเสือนะครับ จริงๆท่าน โอเคอยู่แล้วล่ะผมว่า หน้าที่ของผู้กำกับ
พัฒนาการทางด้านความรับผิดชอบต่อ
จริงๆกลุ่มหนึ่งใช่ไหมครับที่พูดเรื่องหน้าที่ชัดเจนมากเลยนะครับชัดเจน บังคับบัญชาฝึกอบรมรับผิดชอบในกองของตนเองให้คำแนะนำกับ รองผู้กำกับให้คำแนะนำกับผู้กำกับ
ครับ
กองอื่นๆปรึกษาหารือ
การ ความรับผิดชอบต่อ
ประชุมในหมู่สำคัญมาก รับผิดชอบเกี่ยวกับวินัยการจ่ายเงิน ของกองลูกเสือ เก็บ ค่าบำรุงลูกเสือแล้วเอาไปไหน ต้องไปศึกษานะครับฝึกอบรมในหมู่สำคัญเขียนไว้ใน ข้อบังคับข้อ 86 เลย ว่าต้องมีการฝึกอบรมในหมู่นะครับมีการทดสอบวิชาพิเศษให้กับเด็กนะครับ ต่อไป ภารกิจที่พวกเราต้อง เขาเรียกอะไรเราผู้กำกับต้อง มีความ ใส่ใจเพิ่มมากขึ้นมีความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นเช่นการจัดกิจกรรม ที่มีความเสี่ยงภัยเช่นเดินทางไกลเช่น อะไรอย่างกิจกรรมทางน้ำสิ่งเหล่านี้ ผู้กำกับจะต้องเพิ่มภาระงานเพิ่มความรับผิดชอบเพิ่มมากขึ้นนะครับพิถีพิถันเพิ่มมากขึ้นนะครับพิถีพิถันเพิ่มมากขึ้นกิจกรรมทางน้ำนี่นะครับ อันตรายมากไม่ใช่ปีนี้ไปอยู่ค่ายพักแรม รวมกัน4กองกองละ40 คน
แม่ ก็เอา
160ตายหนึ่งเปอร์เซ็นต์น้อยไม่ใช่นะ
ท่านเรื่องอยู่เจ้าเดียว
อันตรายมาก
ว่าว่าจะไป
เรื่องยังไม่เสร็จเลย ที่ค่ายไดโนเสาร์ ทางออกอุดรมาเด็กอุดรเพชร เกรด 4.00 อนาคตคุณหมอ ลูกชายคนเดียวฟ้องกัน40 กว่าล้าน จมน้ำตาย ที่กำเภอไทยตอนนี้ เรื่องยังไม่เสร็จเลยนะครับ น่าจะ10 ปีแล้วมั้งผมว่า ค่ายนั้นก็จบไปเลย ถูกกลับเอาเกษียณไปแล้วมัน ก็อันตรายนะอันตรายนะเพราะฉะนั้นกิจกรรมเหล่านี้ต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับโดยเฉพาะท่านจะไปดูแลคอร์สเรื่อง กิจกรรมผจญภัยของเด็กวัยรุ่นหนุ่มสามัญรุ่นใหญ่ ก็ฐานมันท้าทายลงไป เวลาผู้กำกับเอาเรา มันต้องสร้างเจตคติสร้างแนวคิดที่ดี ออกไปไม่ใช่ กลับไปแล้ว ผู้กำกับที่มาอบรมกับเรา ติดไปว่ากลับไปนี่กูต้องเอาคืนกับเด็กๆไม่ใช่ ต้อง3 เท่า4 เท่า ของกิจกรรมที่เรา ที่เขามาอบรมไม่ใช่ มันต้องดูว่าหลักสูตรแต่ละหลักสูตรช่วงวัยของเด็ก กิจกรรมแต่ละ มาตรฐานของเครื่องหมาย แต่ละเครื่องหมายเนี่ยก็จะมีมาตรฐานกิจกรรมของเขาอยู่นะครับ ผมมีโอกาสไปแลกเปลี่ยนกับ ลูกเสือต่างประเทศเรื่องข้อบังคับหลักสูตรพูดง่ายๆนะ ของเราเป็นข้อบังคับ ว่าด้วยการปกครองหลักสูตรและวิชาพิเศษ ของแต่ละประเภทมันจะมีเป็นเล่มๆของเขาอยู่นะครับ ในการสอบในการเรียน เอาไปแชร์กันกับลูกเสือต่างประเทศ เขาเปิดมาดูโปรแกรม ฝึกอบรมของเด็กเขาบอกเป็น youth program ที่สุดยอดมากเป็นโปรแกรมที่ฝึกเยาวชนยอดเยี่ยมมากเขาถามว่า you ทำหรือเปล่า ถ้า you ทำเนี่ยเด็กของ you นี่ออกแสง เขาแปลไว้กันนะออกแสงหมายถึงว่าสุดยอดมาก สุดยอดมาก แต่บางทีเราครูเราก็ทำเหมือนเดิมไม่ได้ดูหลักสูตรเท่าไหร่หรอกนะครับผู้กำกับเปิดมาก็ มีครั้งหนึ่งครั้งสมัยท่านพอฝึกเรานี่เป็นพอกองการลูกเสือท่านก็พยายามทำเขาเรียกอะไรนะ แผนการสอนแบบเข้ากล่องอ่ะ เปิดมากินได้เลย ตอนนี้ก็ยังแขวนอยู่นะครับนะ เปิดมามีแผนการจัดการอบรมครบ ทุกบท ทุกเรื่องทุกหลักสูตรทุกเครื่องหมายนะครับแต่คุณครูเราแขวนไว้ก็ไม่ค่อยออกมาใช้นะครับที่จริงเราไม่ต้องสอนเสือ ก็ต้องสอนตามหลักสูตรนะครับมันก็เหมือนวิชาเนี่ย เหมือนกับวิชาเนี่ย ตอนผมเป็นครูอยู่ อาจารย์ใหญ่เคยมาขอชั่วโมงผมอ่ะ เดี๋ยวชั่วโมงลูกเสือขอหน่อยนะจะให้เด็กไป สอนยาเจ้าชู้สนาม ผมบอกไม่เป็นไรครับ ให้ผมสอนลูกเสือก่อนพรุ่งนี้ ชั่วโมงแรกผมสอนคณิตศาสตร์ พอเมาเลยท่านอาจารย์ใหญ่เมาเลยครับไม่ได้ไม่ได้คณิตศาสตร์ต้องเรียนต้องสอน ลูกเสือต้องสอนถูกไหมครับเพราะเป็นวิชาหนึ่งในหลักสูตร เพราะนั้นก็ความสำคัญกิจกรรมต่างๆมันต้องดูเรื่องความสำคัญด้วยกิจกรรมทางน้ำเหมือนกันนะครับต้องดูแลเป็นพิเศษนะครับ บุกเบิกกิจกรรมบุกเบิก บุกเบิกคืออะไร บุกเบิกคือการเอาเชือกกับไม้มามัดใส่ด้วยกันถูกไหมครับเอาไปทำกิจกรรม อื่นๆต่างๆเพิ่มมากขึ้นเช่นเอากิจกรรมบุกเบิกไปใช้ในวิชาผจญภัยไปใช้ในวิชาการจัดการค่ายพักแรมของเด็ก เครื่องมืออะไรต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ต้องใช้ มีดใช้เชือกใช้ไม้เพราะฉะนั้นผู้กำกับจะต้องมีความรับผิดชอบดูแลให้ละเอียดเพิ่มมากขึ้นนะครับ กิจกรรมที่เสี่ยงภัยต้องประกันภัย เดินทางไกลถ้าไม่มีใบประกันภัยสำนักงานลูกเสือจังหวัดไม่อนุญาตถูกไหมครับ เขาก็มีระเบียบว่าในการนำนักเรียนนักศึกษา ออกนอกสถานที่เราใช้ระเบียบ2ตัวครับ ของกระทรวงด้วยของสำนักงานลูกเสือแห่งชาติด้วยนะครับเพราะเวลาไปทำกิจกรรมก็ต้องศึกษาละเอียดรายละเอียดของ ระเบียบปฏิบัติด้วยนะครับ คุยกับผู้กำกับที่จะมาอบรมกับเรานะครับ ต้องท อย่างที่ควร บางคนก็ทำอย่างที่เคยทำเลยทำไมก็ทำอย่างนี้มา ลูกเสือรุ่นพี่พาทำก็ทำเหมือนกับผจญภัยอ่ะไปทุกครั้งทุกปีต้องผจญภัย เพราะอะไรถามว่าทำไมต้องพาเด็กผจญภัยก็รุ่นพี่เขาพาทำมาจริงๆแล้ววิชาผจญภัยเป็นวิชาบังคับในเครื่องหมายสายยศ ของลูกเสือ สามัญรุ่นใหญ่ นะ จะต้องผ่านกิจกรรมผจญภัยถึงจะไปต่อในวิชาเครื่องหมายสายยศได้ เป็นวิชาพิเศษของประเภทลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ลูกเสือสามัญแบบนี้นะครับต้องตอบโจทย์ผู้กำกับที่มาอบรมกับเราให้ได้ไม่ใช่ตามทำตาม ลูกเสือรุ่นพี่ที่ว่ามาไม่ได้ ต่อไปเป็นเรื่องของความต้องการของผู้กำกับ ในการเข้ารับการอบรม ในแต่ละคอร์สเขามีความต้องการอะไรบ้าง นะครับอย่างพวกเราเนี่ยอย่างคณะ ท่านผู้มีเกียรติที่มาอบรมเนี่ยท่านต้องการ อะไรบ้าง มาที่นี่ทำไมมาแล้วต้องการอะไร ผู้กำกับเช่นเดียวกัน ผู้กำกับเช่นเดียวกันครับ การฝึกอบรมลูกเสือ ทุกหลักสูตรเขาจะมีทักษะอยู่5ประการ ทักษะอยู่5ประการคือ1ทักษะ ความรู้ความเข้าใจ understanding เหมือนกับวันสองวันทักษะของเราเนี่ยพูดถึงเรื่อง วิชาการของลูกเสือพูดถึงเรื่องของลูกเสือลูกเสือเป็นใครลูกเสือมายังไงให้มีความเข้าใจเกี่ยวกับลูกเสือเช่นกันลูกเสือ ผู้กำกับลูกเสือที่มาอบรมกับเราในขั้นความรู้เบื้องต้นเนี่ย ก็เช่นเดียวกันมาวันแรกก็พูดถึงเรื่องของความรู้ความเข้าใจของลูกเสือครับ ทักษะที่สองคือ ทักษะมนุษยสัมพันธ์ ทักษะมนุษยสัมพันธ์ ทำเป็นระบบหมู่ทำกิจกรรมเป็นกลุ่มทำงานเป็นกลุ่มขับเคลื่อนด้วยกระบวนการหมู่พวกสิ่งเหล่านี้จะทำให้เกิด ทักษะมนุษยสัมพันธ์ ครับทักษะที่สามคือทักษะเรื่องของ ลูกเสือ ทักษะวิชาการลูกเสือ Scout Skill อะไรบ้างคือเพื่อน
เราต้องเป็นไปแข่งกัน
ระเบียบแถวอะไรก็แล้วแต่ที่เป็นทักษะของลูกเสือ
เพราะในวิชา
ผู้กำกับจะต้องมีความรู้เกี่ยวกับเรื่องของทักษะลูกเสือ ทำเงื่อนเป็นทำพาเด็กสอนเรื่องเข็มยงเข็มทิศเป็น เรียนรู้ ทักษะที่สี่ก็คือทักษะการวางแผนนำหลักสูตรไปเขียนแผนการจัดการอบรมลูกเสือได้ วางแผนได้ วางแผนได้ หลักสูตรลูกเสือม.1 10 เรื่องไป ทำอย่างไรถึงจะจบภายใน6 เดือนทำแล้ว สอบ เครื่องหมายลูกเสือโลกประดับเครื่องหมายลูกเสือโลก ทำวิธีเข้าประจำกองประดับอินทนูให้กับลูกเสือม.1 เป็นลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่โดยสมบูรณ์ เหมือนกับลูกเสือวิสามัญเหมือนกัน ภาคเรียนที่หนึ่งเรียนวิสามัญหนึ่งจะต้อง สอนลูกเสือ ในวิชาลูกเสือโลกเครื่องหมายลูกเสือโลก10 วิชา ทำพิธีเข้าประจำกอง ประดับ แถบ3 สีถึงจะเป็น ประดับแถบเครื่องหมายหมู่ ให้เป็นลูกเสือวิสามัญโดยสมบูรณ์เพราะนั้นลูกเสือของไทยเราเป็นเรื่องของพิธีการด้วย เพราะคนไทยเป็นคนเป็นเจ้าพิธีการ วันผู้กลับมาที่มาอบรมกับเราจะต้องเข้าใจเรื่องของการวางแผนเข้าใจเรื่องของทักษะลูกเสือด้วยนอกจากนั้นก็ มีทักษะในเรื่องของการนำทักษะต่างๆไปใช้ในของลูกเสือของตัวเองนะครับ หลักสูตรของเราก็เช่นกันนะครับวันท้ายๆก็จะมีการฝึกปฏิบัติด้วยนะครับ ช่วงนี้วันสองวันนี้ก็น่าจะเป็นเรื่องของความรู้ความเข้าใจกับทักษะทาง วิชาการลูกเสือเกี่ยวกับ3ท่อน ก็จะมีบ่ายๆนี้นะครับ ตามกันไปแล้วกันนะครับ ผู้กำกับเช่นเดียวกันครับทักษะทั้ง5อย่างนะครับ ทำอย่างไรถึงจะเกิดทักษะทั้ง5อย่างได้ ครับ ฝึกฝนตนเองครับ เดี๋ยวนี้เยอะแยะเลยเปิดไอทีเปิดอะไรต่างๆมานะครับทางผู้รับผิดชอบเช่นสำนักงานลูกเสือแห่งชาติหรือสำนักงานลูกเสือยุวกาชาดและการนักเรียนของสำนักงานปลัดกระทรวงเราเนี่ย ก็มีการ เอาข้อมูลเข้าไปในเว็บไซต์ เดี๋ยวนี้สืบค้นง่ายมากนะครับสืบค้นตนเองครับโดยการอ่านโดยการศึกษาจากผู้รู้เนี่ยอย่างมีลูกเสือรุ่นพี่ที่เคยผ่านคอร์สเคยผ่าน เกี่ยวกับเรื่องของการลูกเสือมาเนี่ยก็สอบถาม อย่างเช่นการบันเทิงก็สอบถามจากพัฒนา การวางแผนก็สอบถามท่านสน.ลำเพยนะครับ สอบถามจากผู้รู้ สามเข้ารับการฝึกอบรม โดยตรงจากคณะของพวกเราเนี่ยมาฝึกอบรม มีหลายท่านก็ผ่าน วุฒิแบบ4ประเภท5ประเภท มาแล้ว ทำไมมาเยอะแยะเขาบอกว่ามาเพื่อที่จะศึกษาเพราะธรรมชาติของแต่ละคอร์สไม่เหมือนกัน นะครับในฐานะที่ท่านจะไปทำหน้าที่เป็นผู้ดูแลคอร์สมีความจำเป็นนะ มีความจำเป็นเหมือนกับท่านดร.จบปริญญาโท 3-4 ใบจบปริญญาเอก 2-3 ใบนะเพื่ออะไรเพื่อที่จะกลับมาตอบโจทย์ลูกศิษย์ลูกหาได้ หรือเวลาไป ทำเรื่องของวิชาการก็มีอ้างอิงนะครับมีอ้างอิงเช่นกัน คณะของเราเช่นกันจบได้รับเครื่องหมายแบบ3ท่อนแล้วไปดูแลคอร์ส อาจจะไปเติมท่านใดที่ ได้แต่ประเภทเดียวมาอาจจะไปต่ออีกประเภทหนึ่ง2ประเภท3ประเภท4ประเภทอย่างนี้เป็นต้น เดี๋ยวนี้มีวุฒิแบบกี่ประเภท5ประเภทใช่ไหม สำรองสามัญสามัญรุ่นใหญ่วิสามัญ วุฒิแบบผู้นำคือผู้บริหาร วุฒิแบบผู้นำ นี้เป็นต้น นะครับเข้าอบรมโดยตรง ฝึกอบรมอย่างไม่เป็นทางการ การสัมมนาการพูดคุยการจัดประชุม เชิงปฏิบัติการ บึงการจัดได้ยังครับ ประชุมเชิงปฏิบัติการก่อนที่จะเปิดเทอม เรียนประชุมเชิงปฏิบัติการมีการสัมมนา ผู้อำนวยการฝึกระดับประเทศที่นครปฐมใครไปบ้าง มีใครไปบ้างครับ เรียกว่าเรา นครปฐมไปสัมมนา ไปคุยกันครับเอา ผู้ที่ผ่านคอร์สหรือเป็นผู้อำนวยการฝึกมาแล้วตอนนั้นเท่านี้คอร์สไปสัมมนากันทุกปีเราก็จะมีการสัมมนา ปีนี้ผมไม่ได้ไปผมติดงาน ก็เอาผู้ใหญ่มานั่งเป็นประธานวงสัมมนา ป๋าไปอยู่ใช่ไหมครับ ที่นครปฐมของท่านไพรัตน์นะครับ ท่านไพรัตน์เห็นแต่ในเฟซไม่ได้ไป ฝึกอบรมอย่างเป็นทางการ ก็เข้าคอร์ส มีคอร์สพิเศษเยอะแยะมากมาย แผนที่เข็มทิศ ระเบียบแถว การจัดการค่ายแต่ก่อนสวทนี่จัดทุกปี จัดการค่าย คอร์ส เดี๋ยวนี้สำนักการลูกเสือก็ให้เงินมาจัดให้กับเด็กนะครับ มีจราจรมีอะไรบ้างพัฒนา วิชาพิเศษเด็กๆสอบวิชาพิเศษการทดสอบวิชาพิเศษ ผมกับเจ้าพัฒนาไปเขียนหลักสูตรการสอบวิชาพิเศษเสร็จแล้วก็ มอบเงินไปให้ทุกภาค ไม่ใช่ผมมอบหรอกกระทรวงมอบสำนักการลูกเสือยุวกาชาดการนักเรียนมอบนะครับ มาทดลองหลักสูตรเสร็จแล้วก็เอาไปวิพากษ์กันเสร็จแล้วก็จะทำเป็นหลักสูตรในการพัฒนาทดสอบวิชาพิเศษส่วนมากเราไปเข้าค่ายประเดี๋ยวประดาวเสร็จแล้วก็ติดวิชาพิเศษกันจริงๆแล้วแต่วิชาพิเศษแต่ละวิชามันจะมีมาตรฐานรายวิชาของเขาอยู่นะครับว่าสอบอย่างไรที่จะมีเครื่องหมายวิชาพิเศษที่ติดแขนเด็ก มันเคยเห็นไหมครับอาจจะของวิสามัญก็ติดที่หน้าอก ของลูกเสือสำรองก็ติดที่แขน9วิชา วิชาที่10ก็ไปติดสายสะพายนะ ตอนเด็กป.3 ก็ มีสายสะพายใช้แล้วไม่จำเป็นต้อง เชี่ยวชาญ นะไม่จำเป็นต้อง 48 เต็มอัตราไม่ต้องป.3 ก็ใส่สายสะพายได้นะป.3 ป.5 ป.6 ม.1 ม.3 ใส่สายสะพายสะพายลูกเสือนะครับ ไม่มีคำถามนะครับ เพราะว่าท่านไปสืบค้นมาสุดยอดเลยผมทบทวนให้ท่านเฉยๆนะครับขอบพระคุณใน ความร่วมมือนะครับถึงไหนแล้วนะครับ